ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆ ของช่องสาวนาดงนะคะ อันนี้คือนาดงฟาร์มของเรามีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมานะคะ ไม่อยากเชื่อเลยนะคะว่าเพิ่มขึ้นมาภายใน2วันนี้5ตัวเลยนะคะ โดยแม่แพะทั้งหมด3ตัวนะคะ แต่ว่ามี1ตัวที่ออกแฝด3ตัวเลยนะคะ เลยต้องช่วยป้อนนมนะคะ เพราะว่าน้ำนมของแม่แพะไม่พอนะคะ เราก็เลยต้องช่วยตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ที่ว่าแฝด3นะคะ มีอยู่ไหนบ้างอ๋อ ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้จะเป็นลูกของอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้ตัวเดียวเราเลี้ยงด้วยกันนะคะ เลี้ยงด้วยกันกับไก่ เพราะว่าตอนแรกเราแบบกั้นกันอยู่ แต่ว่าไก่ก็บินมาหาแพะ แพะก็วิ่งไปหาไก่นะคะ ก็เลยตอนนี้ก็คือเลี้ยงด้วยกันเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเราให้อาหารคนละมุมแค่นั้นนะคะ แพะให้อีกมุมหนึ่งนะคะ ฝั่งคอกหนึ่ง ส่วนไก่ก็ให้อีกคอกหนึ่งนะคะ ดูสิคะ 1 2 3 4 นะคะ แล้วก็มี 5 อีกตัวหนึ่งตัวสีดำที่ถ่ายไปเมื่อกี้นะคะตัวนี้จะแบบแข็งแรงมาก แล้วก็กินนมผสมที่เราเอาให้เนี่ยเก่งมาก แล้วก็เชื่องด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเล็กนิดนึง กินนมไม่ค่อยเก่งนะคะ อันนี้จะเป็นแฝด3นะคะ 1 2 ตัว แล้วก็ตัวที่3จะเป็นตัวสีดำอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่อยู่ทางโน้นนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ ตัวแฝดนะคะ